อ่ามื้อนี้มาเฮ็ดอิหยังกันน้อสองคนนี่น้อ
อืมมานั่งกินแล้ว
บ่ นั่งเล่นอิหยังนั่งเล่นคุยกันเรื่องอิหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยเรื่องเพลงเอียงอันนี้ละ
ห้วยอันเรื่องเพลงก็ร้องเพลงให้ฟังได้เปียง
ที่อังเพลงหยัง
เอาเจ้าสิร้องเพลงไหนข้อยฟังข้อยก็ฟังได้หมดนั่นล่ะ
เอาเพลงอีอ่างกับเพลงไอ้
เอาเพลงอีอ่านอะไรใต้ก็ได้
เอาไอ้เอาไอ้เอา
ฮะ
อืมอืมเพลงอ่ะ
หนุ่มเมืองเพชร
ครับผม
เอาได้เลยได้เลย
เอา
เอาร้องให้ฟังแหน่ ให้ไอ้เหลือเฟือเพิ่นฟังน
อืม ยังบ่
หืม
ำให้เหลือเหลือเพิ่นฟังนำ
เพลงหยังเหรอ
เพิ่น หนุ่มเมืองเพชรว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่ามึงเนื้อเพลงอ่ะบอกบอกบอก พิมพ์มึงก็น่ะบอกบอก
แองอายอะ
เดี๋ยว
ฮะ
ยิ่งบ่
ครับ
สิร้องเพลงบ่นี่ <laughs> มันยังก็ยังขึ้นเหรอ
เออ พี่เอาเอาเอ๊ะไปเอาบ่
ฮะ
เอ๊ะไปเอาบ่
บ่บ่
อ่าสิร้องเอาเอาเอาลองเอาลองเลยลองเลย
เอาลองเลยลองเลยลองเลย
เอา
ไอ้เพลงอึ่งองค์ไหมเนาะเพลงนี่วะ
อืม
อึเนื้อเพลงเด้อ
ฮะ
เนื้อเพลงนั่น อ๋อ
นึกนึก
อันน่ะ
อ่าอ่าอ่า
แอนอายไม่อะพี่เมื่อวะเมื่อวานนี้แอเออห้ององอีเอาเมืององอีอำมา องอะอังแอนอีแอนแอนแอนไม่อะ อาไอแอนไม่อะก็บอกอะอะเอออะเออ หาอาเอ็งไอไม่เอ็งเอ็งเออะอองโออะโอชองอบีอองแอนเออ
ห่วยบอกเนื้อเพิ่นนำแหน่เหลือ
แม่ชองแอนออกแอนเออเอ็งอาเอ็งก็อีเออบอกเออเอออันนี้ ให้หูเฮืองเพ อะเออไม่ไอ องอังไม่ไม้อังอาอีไอองแออูอี อะเออไม่ไอเนาะ
อืม
ง่าย นี่ อายก็เอียงนี้ ไอพี่ไอมีหัวไอ โอ้ย
แม่หยังแม่หยัง
มันก็อื้ออ่องเนาะไปอ่ององค์ไหม
ว่าไอ้ไอ้ไอ้บอกไอ้บอกเนื้อเพิ่นนำแหน่เหลือ
ฮะ
เอาเอาไอเอาเพลงไหมอะ
คอคอมคอมฮะ
เอาเพลงไหมอะเอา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 อ่านมาไอ
เอาเพลงหยัง
เอาอ่านมาไอ
เจ้าสิเอาเพลงหยังบัดนี้
จากแล้วเห็นเออเออเอออะอยู่เนาะว่าเพลงหยัง
เออเอาอ่านมาไอ เออ
เพลงหยังสิร้องเพลงหยังไอ้หนุ่มฮู้แต่ว่าไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจ
เอ็ง เอ็ง
หลังจากนั้นข้อยก็บ่ฮู้แล้วว่า
เอาเอาเอาไปบ่ไอ้ไง
อ๋อข้อยไปบ่ได้ข้อยข้อยไปบ่ได้ข้อยไปบ่ได้
อืม อ๋ออ๋อ
อืม
เออบ่ได้เนื้อนำเพิ่นวันเถาะ
อืม
โอ้ยเนาะ
เอาเพลงไหมเพลงไหม
พูดได้เนื้อ
ผู้เพิ่นแม่นเนื้อเนาะ <laughs> เออ เออเอา
เดี๋ยว
เอาเปลี่ยนเพลงมาอีกบ่
เอาเพลงเพลงเพลงไหนเพลงใหม่
บอกเนื้อเพลงของนำแนวเนี่ยเอาเว้าเว้าเอา
เอา เอาเนื้อเพลงบ่
เว้า
เอาลองพิมพ์เนื้อเพลงดูมันขึ้นบ่เจ้าบอกจั่งซี้เราพิมพ์เอา
เออ
ไอ้เจ้าเว้าเอามันขึ้นบ่
จึง จึงอยู่
เอาเพลงหยัง
ลองเว้าดูเอาเพลงหยัง
เดี๋ยวนะเอาเพลงไอ้อะไรเนาะ
เอาเอกราชอิหยังอีก
เอาเพลงไอ้ อ๋อเอียงไออ๋อเพลงไอ้อ่างอ่าวคือเพลง
โอ้เพลงนักร้องใหม่ๆนี่แม่มีบ่เออ
ไม่ไม่บอก
นี่ได้ว่าคิดฮอดสิอดเอาได้บ่บ่เป็นหยังดอกให้บอกตัวอ้ายโลดสาว
งั้น ไอ้เอิ้งเดียวแม่เพลงนี้ไหม
ได้ครึ่งเดียว
เครื่องเดียวก็ได้เครื่องเดียวก็ฟัง
ครึ่งเดียวก็ได้อือ
อ่ะอูยังไงวะ
ฮะ
แม่นสักครู่เวียง
อึอึหอกอีโอเอา
หยังก็
อึหอกอะโอเอา
เดี๋ยวมันขึ้นอีหยังอ่ะ
ถึง
ขึ้นบ่
พงเอฟมึงไอ้บอย
ขึ้นหยังขึ้นได้
<laughs> ขึ้นหยังหาหาแล้วเบิ่งดู
โอเอฟมึงอ่ะ
เอาอีสิริมันก็งงคือกันแล้ว
อึหอกอีโอเอา
เออ
อึดอึดฮอดอึดเอาหยังวน
นี่
เอาขึ้นด้วยแต่ว่ามันขึ้นว่าอึดฮอดไม่ขึ้นว่าคิดฮอดเอาเอา
ขึ้นเลยบ่
เดี๋ยวผม
คิดคิดฮอดสิอดเอาบทเพลงของศักดิ์ภูเวียงฮ้องไว้ถ่ายทอดโดย
เออ พี่กร
กรบ้านธาตุ
เออกรบ้านธาตุ
อืม
บ้านธาตุอุดรแม่นบ่
แม่น
ครับ
<coughs> โอ้คนจังหวัดอุดรคนบ้านเดียวกันกับข่อยตัวนั้น
แม่นบ่
เออข่อยก็อยู่จังหวัดอุดรเนาะ
อ๋อคนบ้านเดียวกันมันครับ
เออบั้งไฟล้านตัวอยู่หั่นได้แล้วไป
บ่เป็นหยังดอกนี่เพิ่นเบิ่งเนื้อเพลง
อ้าว
เอาเลยเอา
เพิ่นเบิ่งเนื้อเพลงยังยังยังเพิ่นเบิ่งเนื้อเพลงก่อนเพิ่นให้เพิ่นหาเนื้อเพลงก่อน
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกให้บอกกับอ้ายโลดสาวคันเจ็บกันสิอดเอาอ้าวลองเลย
พอเพลงอ่ะ
ยัง
พอเพลงอังก็
เป็นหยังดอกให้บอกกับอ้ายโลดสาว
เอออเออไรเออเอาไม่เอ
มันเจ็บก็สิอดเอา
ไอโอเอาแม่เอา
แม่นเหงา ก็สิทำ
อังอังไอ
คันเจ้า
อัง อิง
อืม
หึ
อืออายไปอีผู้ใหม่แม่อ้อไม่พออังอังไออังอางอังไออาอังไอโอโออา
มีผู้มา แม่น เด้อล่ะอย่ามาห่วงอ้ายคนนี
ก็ยา อะไร องค์นี้้
เพราะอ้ายมันบ่มี
เพราะไอ มอง อี อูอีอูอูอูอี
สีสูมาอู้อีหยังเลย
เอาอาอังบ่อืออูอนาง
บ่คือสิลุงดอกนางหากเจ้าไปดีม
หากเราบ่มี
ี
อานเอออานอีอันเอาไป
ทาง เด้อนางก็ให้เจ้าไป คิดอยู่ตลอดอ้าว
อีอูออ
เออ
ว่าออยอองวิวัง
สักวันของน้ำตาพัง
อะวัง นางอาพังเอา
เอารัวจนนอนปวดใจ
ว นองปัวไอ เพราะเพราะมีบางออก
เพราะมี ลางบอก
อะมี
รู้อยู่ใน
หูอยู่ที่ไอ
ใน ว่าน้องกำลังมีภัย
ว่าน้องก็เอิงมีไอ
แทรกใจ
แรงใจให้เขาก็อาง
ให้เฮา เหินห่าง สั่งหัวไอ้เถาะ
อ่างหัวไอออก
หมู
น้องออองไอ
เออ
สิทุกข์สิยากส่ำใด
อีเอียง อีอุอีงาอังได ไอไอเออเออเอองาง
ตัดใจลืมซะเด้ อนาง ขออวยพรให้
ขออวยอ้องให้
เจ้าไปสมหวังทุกอย่าง
เอาไปองหวังทุกอย่าง
ส่วนอ้ายนี่เด้อเด้อนาง
หวังอายเออเอองาง
คิดฮอดสิอดเอา
ยึดหออาย
สิอดเอา
โอเอา
เอ อ
<laughs>
ได้แล้วบ่
เออได้แล้วบ่
อืม
อืม
โอเคโอเค
ฝีมือของกรบ้านธาตุครับ
กรบ้านธาตุครับนักร้องเสียงทอง
อืม
ภายใต้สังกัดตอนนี้สิกำลังสิเซ็นกับกันดารเรคคอร์ด
<laughs> กำลังสิเส้นกับค่ายเหลือเฟือกันดารเรคคอร์ดพี่น้องเอ้ยนี่นะเบอร์แรกเลยเด้นี่เบอร์เบอร์แรกเลยบ่เหลือ
เบอร์ที่สองเบอร์ที่สอง
เบอร์ที่สองแม่นบ่อ๋อเบอร์ที่สองของค่ายกันดารเรคคอร์ด อ่าพี่อาน่าเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ผู้เบิ่งผู้ฟังอยู่ทางบ้านก็ได้
เดี๋ยวไปป้อมไปซื้ออีกไอเรืออยู่
เอากัน เออคันละ
ยากหยังหาม
อืม
เฮ็ดเพลงดีๆมาบ่พากันฟังกูก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เออ ฟังแต่ชื่อค่ายก็เป็นตา ไปเป็นตาเป็นตาโด่งดังอยู่ดอกกันดารเรคคอร์ด เอาซ้ำนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่พลกับมาสอพ่อใหญ่กร
ธรรมดา
ตะกอนคนบ้านธาตุอุดรบ้านเดียวกันกับขน้อยนี่แหละ อันผู้เสียวมาอันเป็นนักร้องประจำค่ายกับเหลือเฟือนะเพิ่นเสียวมาเป็นนักร้องประจำค่ายเพิ่น
ครับ
กันดารเรคคอร์ด
โอ้ยอ่างๆไง
<laughs> เอาทำนี่แหละเนาะก่อนเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออคือชื่อดีแท้วะกรบ้านธาตุ
<laughs> ชื่อดีเด้อยู่ค่ายกันดารเรคคอร์ดเนาะ